ขอให้น้องสอบผ่านทุกวิชา แค่โชว์ฟันก็บินแล้ว มาแล้ว
ชักเข้ม
อยากถ่ายรูปหนูอยู่ไหน อยู่กับเพื่อนอยู่กับ ฟาร์มค่ะ ทำไมมักบินเนาะ ให้คนดูถึงพันห้าก่อนค่อยดูไอ้สมภพ ขอบคุณนะคะพี่ชฎาพรโอ้โห โอ้โห นอนไปเลยค่ะ
แต่เราตุ
แล้วรถตู้เท่าไหร่
สองแสน
โอ้ยคอเป็นชั้นเลยนะช่วงนี้อะ
ก็ฉันอิ่มเอ้ยก็ฉันอุดมสมบูรณ์ไง
เนียงออกอะปาล์ม
ตู้
อยากได้รถตู้ก็ซื้อ ซื้อสิ ซื้อดิ
ซื้อแน่ จะซื้ออะไรเนี่ย
จริงไหม
เออ
หมดตัวเลยนะ
เออให้หมดไปเลย ขี่กลับบ้านเลยเนี่ย
เหมือนไอโฟนนะ
โอ้โห สวยจริง
มาร์ค มาร์ค บินค่ะเห็นเขาบอก โชว์ฟันก็บินเหรอบาง ทำไมเนี่ย อืม ขอบคุณพี่มิวมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ยอุ๊ย อ้าวงดดูเลยค่ะอ้าวงดดู ตอนนี้ไหนเดี๋ยวสมพงษ์ไปเจอกันที่ในไอจีนะคะ ไอปาล์มเนี่ย ไม่ค่ะ ดึงฟันที่จัดแล้วฟันหายไปเยอะอ๋อ เข้มเยอะมากใช่ค่ะ อ้วนขึ้นมาก น้ำหนักขึ้นมากนะคะกินแต่ขนม ดูขนาดปาล์มยังมีเหนียงเลยปาล์มโชว์เหนียงดิ นั่น โอเคหนึ่ง สอง
อืม
ไฮไลท์ ค่ะ เพลงใหม่พี่ปาล์มประกาศแล้วนะคะออกวันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดนี้ ลองลองท่อนฮุกให้ฟังหน่อยดิปาล์ม
ประกาศหาแฟนสักคน
ไม่ใช่แล้วเอาดีๆ
เธอไม่ได้ดี
ปาล์มทำไมไม่โปรโมทเพลงเลยอ่ะเอาหนึ่งสอง
เท่า เธอไม่ต้อง
โอเค
ร้องไงแล้ว ร้องไงแล้ว ร้องไงแล้วเนี่ย เพลงร้องไงแล้ววะ
ว่าโฟนจีกี่เฟสอะคะฮะว่าโฟนจีกี่เฟสคืออะไรวะ
ฮะ ร้องไงแล้ววะ
ไม่รู้
ร้องไงรู้วะ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไป ได้ในวันเก่า ฉันคงไม่เลือกรักเธอ พอ
อ๋อเจอกันยี่สิบแปดนี้ ไปรับดับดับขากลับค่ะขากลับนะคะขากลับไปทุ่งสูง ค่ะพี่แอมมาเปเลยนะ ไม่หอมค่ะ ไม่ใช่ที่จะมายืนหอมอยู่ ใครเป็นส้มตำ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาแล้วมาเลยนะคะมินน้องขอบคุณนะคะ หากฉันย้อนเวลา ได้เนี่ย
ได้แล้วละ
ดีละ
มานะคะ สามหมื่น
ฉันคง มาค่ะ ไม่กล้องเบอร์น่าจะเป็นการกินขนมเมื่อกี้อืมชัดแล้ว แต่ฉันเลือกไม่รู้ไม่มาแล้วค่ะ จากกันได้ไหม เพราะคนที่เจ็บ ไม่รู้เอามา เอาไม่รู้ คือฉัน กินข้าวแล้วค่ะไปกินที่เรื่องเล่า มา เรื่องเล่าเช้านี้ไม่ใช่ กำลังใจสอบสู้ๆนะคะ อ้าวเห็นน้องให้หอมแก้มกันแล้วเมื่อกี้แล้วยังมาถามอีกว่าเป็นอะไรกัน มีแฟนจะแต่งงานกันไหมคะยังก่อนค่ะ เห็นน้องพาคินยังคะเห็นแล้วค่ะพี่บัวส่งรูปมาให้ดูแล้วส่งวิดีโอมาให้ดูแล้ว แล้วก็บอกว่าไปหาร้านวันไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของแล้วก่อนร้าน
ฮัลโหล
อยู่พัทลุงใช่ปะล่ะ
อยู่บ้านลุงค่ะ
ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย
ทำไมคะพี่อยู่พี่อยู่ไหนคะ
พี่อยู่ตรังค่ะ
อ้าวไปทำอะไรคะตัง
มาเที่ยวเกาะลิบง
คืออะไรครับ
มาเที่ยวเกาะ
อ๋อ
ลิบงอ่ะ
พี่ไม่กลัวติดเกาะเหรอ
เขามีเรือใครดอก
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นไง
แล้วสรุปว่าไทยมีอะไรพวกนี้
ไม่มีมีเพลงครับ ขับรถมาพี่ โคตรไกลอ่ะ มันเอาของมาหลายอย่างพี่ จากที่พัทลุงนั่นแหละครับ ตรงบ้านจัดสรรตรงบกสอ่ะตรงเขาเรียกหมู่บ้านเลย
จะพันข้ามแล้ว
พักอยู่โรงแรมอะไรนะ ซิตี้พาร์คอะไร หลัง หลังหลังหลังโคดิโคดิโซเซียมอะไร ไม่รู้จัก พรุ่งนี้ถ่ายเสร็จก็เย็นๆครับผมนอนกับพี่ อืมได้ครับพี่
เคลียร์งานก่อนนะคะ
ได้ได้เลยครับ ที่กองมีอะไรกินดิ อ๋อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบหก ต้องไปคอนเสิร์ตอีก
อืมจะถึงสามดาวแล้ว
ก็ก็ก็มีดิวช่วยขับครับ ใช่เพราะผมไม่ไหว
ก็ไม่ชัด
คิดถึงครับ ฮะ อ๋อ โอเค ถ้าว่างๆฝาก
คิดถึงเดียวตอนเต้นจังโอเคมา
สามโลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ได้ครับ
ไม่เอาแล้วเต้นไม่เป็นแล้ว ก็เขาบอกว่าคิดถึงเดียวตอนเต้นจัง เขาบอกคิดถึงเดียวตอนเต้นจัง เต้นอะไรอ่ะเต้นเต้น เต้นไม่เป็นแล้วจริง หนาว เมื่อคืนเกี๊ยวอร่อยไหมฮึ รู้ได้ไง อ๋อ อะไรค่ะ น่ารักเกินเอาส้มตำไปจานนึงขอบคุณนะคะพี่สมาธิอีกแล้ว พี่ดิวเป็นแดนเซอร์ให้หมูตำไหมไม่เป็นค่ะไม่เป็นนะคะไม่เป็นแล้วออกมาขายของ พักแล้วพักแล้ววงการนี้พักแล้ว ของมี หากฉันย้อนเวลากลับไป เพลงส้มเพลงส้มตำหวานเขาเป็นส้มตำพอดี เพลงสมภพขอบคุณนะคะ สามดาวและโด่งตามของดิวอะ พันเจ็ดสวัสดีค่ะ ฉันคงไม่เลือกรักเธอ จะรู้ว่าต้องเสียใจ ฉันเลือกให้เรา ครูลองอีจบเพลงละ ส่วนราคาสวยก็เป็นนะคะ ไม่รู้จักกันได้ไหมเพราะคนที่เจ็บ คือ และไม่อยากเอา ตอนนี้ไม่อยู่นะคะตอนนี้พี่อยู่พัทลุง จะได้เจอไหมไอ้ครีมมึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่อยากให้ อยู่กันอยู่ว่าอยู่ ขอบคุณนะคะ อยู่คนเดียวนี่ดี ฉันปานาอยู่กับแม่พี่สมภพนะคะอยู่กับเจมะนะคะ แล้วก็ถาม แล้วก็ถามว่าอะไรอยู่ไหน ความตัวเล็กมากจริงเหรอ ไม่จริงนะคะทุกคน ดูมันทำหน้า ปามันอยู่ไกลนะคะ ได้ดูรูปพี่โบแล้วค่ะน้องพากินนะคะพี่โบส่งมาให้ดูแล้วไปดูตั้งแต่วันอัลตราซาวน์นะคะไปดูตลอดนะคะ
ฮัลโหลครับผม ครับผมน้องชาย
น้องชาย หากฉันย้อนเวลากลับ
พอ มัน มันผ่อนมันผม
ไป ได้ในวัน
ไม่อยากมานั่งเครียดผ่อนว่าพี่มัน
ก่อน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะมีงานอีกนานแค่
เออผมผมไม่รู้มันจะดี ดียังไงอ่ะ ถ้าเราสดเออไม่ไม่ต้องเครียดเลย
ฉันคงไม่เลือกรักเธอ พี่นิวอยากมีน้องบ้างไหมไม่ ยังค่ะเลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่รอดนะคะ โยงอีกคนค่ะมีพี่อาร์มนะคะเพื่อนดิวเองแล้วก็
จริงเหรอพี่
ปาล์มนะคะแต่ว่าอาร์มไปสนิทกับปาล์มมากกว่าดิวแล้วเดี๋ยวก็งง
เอาเอาคืนได้ไหม
อืม ออกนานแล้วลูก
เออเราคืนดีพี่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ ไม่ค่ะอยู่กับเพื่อนด้วยค่ะ ฉันเลือกให้เราไม่รู้จัก เดี๋ยวกำลังจะไปรับเพื่อนอีกที่นึงนะคะ
ดีเซลไม่แพงจัดว่าสามแสนขึ้นเลย
ปังคุยเผื่อดิวแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
อุ้ยสองอัน
ทำอะไรอยู่ไหน
ตั้งไว้ตั้งไว้แต่ว่า
อะไรนะพี่วะ
นะ ทำอะไรอยู่ไหน
อยู่พัทลุงเนี่ย
โอ้แล้วเนี่ย
ที่ของไอ้ดิว
วันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไปด้วย
โคตรหวานน่ะ ที่ไหนอะพี่
ที่ ที่ภูเก็ต
โหพี่ไปทำอะไรภูเก็ตอะ
ไม่เลย เอาพี่ไปทำมา แล้วจะเลยไปดูรถไอ้ปาล์มด้วย
มันเท่าไหร่นะขนาดนั้นเขาเขาเขาขายดาวเท่าไหร่นะ
ถ้าถ้า นี่นี่ปาล์มไม่ต้องซีเรียสเรื่องผ่อนคิดอย่างนี้ถ้าเราผ่อนไม่ไหวเราก็ขายต่อได้ รถตู้ขายให้ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลแต่เบนซินขายยากไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไปเครียดเรื่องนั้นหรอก
มันโหมันมันหนักมันสามแสนกว่าเลย อันนี้นะถ้า
คิดมาก
ถ้าถูกสุดเลยทำสามแสนกว่าใช่ไหมถ้าเป็นเบนซินอ่ะ
โอ้ยอยากไปเอาเลยจริงๆเชื่อพี่
เฮ้ยถ้า ถ้าเป็นดีดีเซลอ่ะสามแสนกว่านี่คือถูกสุดๆแล้ว
ดีเซลสามสามแสนสามแสนห้ามีอยู่คันหนึ่ง
มันมีสองแสนป่ะ
ไม่มี
โอ้โห
เอาแต่กลมกับล้อ อย่าไปซื้อเบนซินเชื่อพี่แต่ไม่มีใครใช้ถ้าวิ่งไกลเหมือนไม่กินข้าวไปกินไปกินรถอ่ะ นั่นแหละเบนซินกับแก๊สทั้งนั้นเลย
เบนซินคือแบบ
นี่น้ำมันก็แพง
เบนซินคือแบบเขาไว้แค่วิ่งวินใช่ไหม
ใช่ วิ่งวิ่งคิววิ่งอะไรแบบนั้นเลยมันประหยัดนะ เออ แต่ถ้าเรามาวิ่งแบบนี้ไม่ได้
ฟังสองโทรศัพท์มาดิ
ครับ
นอน โอ้ยถ้าดังเราเมื่อเราโอนแม่ต้นเลยพันหนึ่ง
ถ้าดังนะผมให้
โอนแม่เลยพันหนึ่ง
ถ้าเพลงร้อยล้านนะผมให้พี่เลย
มึงอยากให้มาก
หมื่น
มึงตอนไหนว่ากันมามึงสามหมื่นคืนกูก่อน
ถ้าเพลงร้อยล้านผมให้พี่สามหมื่น
แต่มันค้างอยู่ปีนึงเลยรายงานก็ไม่ขึ้น
พี่ขายข้าวเหลืองให้ผมอะ ขายข้าวเหลืองให้เถอะ ขายข้าวเหลืองมาเดี๋ยวพี่ไปซื้อใหม่
เพราะคนที่เจ็บ
ขายข้าวเหลืองแล้วพี่ไปซื้อใหม่
คือฉันไม่ใช่
ก็ขายคันใหม่ไงขายห้าแสน
อยากไปหาพี่ดิวจังเลยพี่จะไปรักเล่า
แสน
ผมแป๊บนึง
เมื่อหาหาคัน
ขออภัยไว้ณที่นี้
หาคันไม่เกินสี่แสนนะ
พี่สองแสนห้าพอ
น่ะเห็นไหมดิวแล้วสองแสนห้าสองแสนห้ามีแต่เป็นที่สดิว
ก็ขับคันนี้แหละ ห้าพันเองนี่อันเก่า
เรียนเก่าไปหมดเลย
นี่รถนี่นู่นนี่นี่อะไร
นี่นี่คืออะไรวะ
ถ้าเราไม่ไม่ไม่คิดจะสร้างจะเมื่อไหร่จะได้
แล้วถ้าเราสร้างแล้วถ้าเราสร้างไปแล้วโดนยึดหมด
เราต้องคิดแล้วเราต้องคิดจะสร้างหนี้ใช่ไหม
แล้วถ้าเราสร้างไปแล้วโดนยึดหมดล่ะ
เราต้องคิดจะสร้างหนี้ใช่ไหม
เพราะคนที่เจ็บ
เราทำได้แต่
คือฉัน
ไม่อยากมาเครียดที่หลังไง
ไม่ใช่
ผมตัดสินใจแล้ว
ทุกคนรู้หรือยังคะว่าทำไมดิวถึงไม่แกะผมนะคะ
ผมจะเบนซิน
เพราะว่าหัวเรานะคะย่องเหย่งย่องเหย่งมากเลยนะคะทุกคน คอยดูนะปาล์มพี่ชายเตือนแล้วนะ
เออไอ้ ตังค์ไม่ถึงนะพี่ดีเซลแม่งทำไมแพง
มันไม่เกี่ยวกันมันไม่เกี่ยวกันไปไป
พี่จะตังค์ให้ผมกู้ไหม